ใช่ไหมนะครับฟิรดาอุสยะบูดูนะยะบูดูนะให้ความหมายว่าอะไรนะ
พวกเขาบูชา
อ่าเคารพอิบาดะห์หรือบูชานะครับบูชาก็ได้นะครับยะบูดูนัลอัสนามอัสนามแปลว่าอะไรนะครับ
พวก รูปปั้น
รูปปั้นเราจะเราผ่านคำว่าอัสนามเนี่ยมามากกว่า
อะไรก็ได้
มากกว่า ห้าหก ครั้งแล้วนะครับดังนั้นคำว่าอัสนามเนี่ยเราต้องจำให้ขึ้นใจแล้วนะนะครับถามปุ๊บเนี่ยนะครับตอบได้ทันทีไม่ต้อง search แล้วนะครับว่าอัสนามแปลว่าอะไร
ฟัน
นะครับทีนี้นะครับ ประโยคนี้โดยรวมก็น่าจะแปลประมาณว่าอะไรนะน่าจะแปลประมาณว่า
บริสุทธิ์
และท่านนบีอิบรอฮีมนั้น มองเห็นมนุษย์นะครับ ยะบูดูนะก็คือ
เคารพ
เคารพบูชารูปปั้นนั่นเองก็คือท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยมองเห็นมนุษย์กราบไหว้รูปปั้นและยังมองเห็นมนุษย์นั้นเคารพบูชารูปปั้นไม่ใช่ก้มกราบนะครับธรรมดาเท่านั้นนะครับก้มกราบแล้วก็บูชา ด้วยนะครับ
แต่เวลาเขาบูชา
บูชาเนี่ยคือให้ความหมายว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระเจ้านะครับ
เอาน้ำแดงให้
พูดแล้วเขาตัดหัวหมูให้ป่ะ
อะไรนะครับ
ตัดหัวหมู
อ๋ออันนี้คุณไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วก็คน น้ำแดงเอาไปกิน
เพื่อคน
อาจจะมีการบูชายันก็ได้นะครับในตอนนั้นนะครับอาจจะ
สักวัน
อยากเห็นตอนเขาทำ
มี
เอาน้ำแดงบูชา
พวกเขาไว้แล้วครู
เขาทำหัวหมูหรือเปล่า
อะไรนะ
ท่าน
ไม่ได้หมายนะครับ
แดงอร่อยมาก
โอเคอ่ะต่อมานะครับมา ต่อมาวะกานะวะกานะอันนี้ผ่านไปแล้วนะ สักครู่นะครับโอเควะกานะวะกานะให้ความหมายว่าอะไรนะอีกครั้งหนึ่ง
มี
เคยมีเคยเกิดขึ้นนะครับในอดีตนะเคยมีเคยเกิดขึ้นในอดีตมีอะไรเกิดขึ้นครับก็คือท่านนบีวะกานะอิบรอฮีมุก็คือนบีอิบรอฮีมนั้นนะครับนบีอิบรอฮีมนั้นทำไมครับ
แล้ว
เฟดาส์นบีอิบรอฮีมนั้นทำไมเอ่ยนบีอิบรอฮีมนั้นอ่านนักเรียนหาคำว่ายาริฟูคำนี้เป็นคำใหม่ของพวกเราลองหาดูแปลว่าอะไร
เป็น
ยาริฟู
ที่รู้จัก
ที่รู้จัก
ที่รู้จักใช่ไหมนะครับมันแปลว่าที่รู้จักแต่คุณจะบอกว่า Google Translate แปลผิด
เป็นที่รู้จัก
เกือบเขียนละ
คำว่ายาริฟูให้ความหมายว่า ให้ความหมายว่า
อะไร
รู้จักไม่ได้ให้ความหมายเป็นที่รู้จักคนละความหมายกันนะครูถ้าบอกถ้าเกิดครูบอกว่าครูรู้จักสโรชา
แต่สโรชาไม่รู้จัก
กับอีกอันนึงกับสโรชาเป็นที่รู้จัก
แต่
ความหมายคนละเรื่องกันใช่ไหม
แต่ส สโรชาไม่รู้จักครู
ความหมายคนละความหมายกันนะนะครับนะดังนั้นคำว่ายาอาริฟูนั้นให้ความหมายว่าท่านนบีนะครับรู้หรือรับรู้นั่นเอง นะครับท่านนบีนะรับรู้ เข้าใจนะครับอาจจะให้ในที่นี้อาจจะให้ความหมายว่า เข้าใจด้วยก็ได้รับรู้และเข้าใจนะครับวะกานะอิบรอฮีมุยะอาริฟูยะอาริฟูก็คือรู้เข้าใจนะครับรู้ว่าอะไรครับ
รู้ว่าสิ่ง
อันอ่ะเอออันนี้คำใหม่อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าอันน่าให้ความหมายว่าอะไร
นั่น
อันน่าให้ความหมายว่านั่นใช่ไหมนะครับเอ่อ Google Translate แปลเกือบถูกนะครับแต่สถานการณ์เนี้ยคำว่าอันน่ากับอินน่าให้ความหมายคล้ายกันคือเรามักอ่าจะให้ความหมายว่าแท้จริง เรามักจะได้ยินในสำนวนคำว่าแท้จริงเนี่ยบ่อยๆในอัลกุรอานใช่ไหมนะครับคำว่าแท้จริงในอัลกุรอานนี่แหละครับก็มาจากคำนี้แหละอินน่าหรืออันน่านั่นเองนะครับอันน่าคำนี้แปลว่าแท้จริงโอ้แท้จริงภาษาอังกฤษเขามักจะใช้คำว่า indeed นะครับแท้จริง นะครับ indeed ประมาณนี้ นะครับ indeed คือต้องการเน้นย้ำถึงประโยคที่พูดหลังจากนี้นะครับ ประโยคที่อยู่หลังจากคำว่า inna เนี่ยจะเป็นประโยคที่เราต้องการหรือผู้พูดต้องการเน้นย้ำถึงความสำคัญ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับอ่ะมาดูกันใหม่เพราะว่าหลังจากโอเคมาดูคำศัพท์กันก่อนอัสนามแปลว่าอะไรนะ
รูปปั้น
รูปปั้นใช่ไหมนะครับอัสนามผ่านมาหลายครั้งแล้วนะแปลว่ารูปปั้นต่อมาครับฮิจารอตุนแปลว่าอะไร
หิน
ฮิจารอตุนแปลว่าอะไร
หิน
ฮิจารอตุนแปลว่าก้อนหินหรือว่า stone นั่นเอง stone
สโตน
นะครับ ฮิจารอตุนให้ความหมายว่า stone หรือคือก้อนหิน
ท่านนบีอิบรอฮีมรู้ว่า
รูปปั้นหิน
อืมนะครับก็คือท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยเกิดมาในสังคมที่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยเคารพรูปปั้นหมดเคารพอิบาดะห์กับรูปปั้นหมดแล้วท่านนบีก็เห็นอยู่ทุกวันนะครับนะทีนี้เนี่ยวะกานะอิบรอฮีมุก็คือประโยคนี้ให้ความหมายโดยรวมว่าแล้วท่านนบีก็รู้นะครับท่านรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยรูปปั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยแต่มันคืออะไรครับจริงๆแล้ว
เขากำลังเคารพ มันเป็นหิน
มันคือก้อนหินธรรมดาครับมันคือก้อนหินธรรมดาก้อน
หินโง่ๆเลยครับ
ก้อนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เขานำมาแกะสลักให้เป็นรูปปั้นแล้วก็นำไปวางไว้แล้วก็ไปบูชามัน อืม
แปลกนะ
นะครับ
ทำไมครับผม
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวมีเรื่องเล่าครับว่าเรื่องเล่าว่าทำในในใน
ผมว่าเขาแปลก
ในหนังสือเล่มนี้แหละครับมีเรื่องเล่าที่มาที่ไปว่ารูปปั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรในโลกนี้
ผมว่าเขา
ในหนังสือเล่มนี้จะอธิบายนะครับ
นี่นะครับครู
อืมแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเอาตอนตอนนี้
อีกอีกอีกนานไหมครับ
อีกสักพักหนึ่งครับ
โอ้โห
น่าจะเทอมหนึ่งเลยมั้ง เอาเดี๋ยวครูเล่าให้ก่อนก็ได้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรียนไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะครับนะว่ารูปปั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแต่ครูจะบอกว่ารูปปั้นเกิดขึ้น
ฝันดีครับ
จากคนดี คนดีคนดีมากๆด้วย รูปปั้นเกิดจากคนที่ดีมากๆด้วย
อ๋อ คุ้นๆอยู่ครูแป๊บหนึ่ง
นะแล้วหลังจากนั้นคนที่ดีตายไป
ปี้ไง
ใช่
แล้วคนที่เป็นลูกหลานเนี่ยก็อยากจะเอ้ยก็เล่าแล้วนะอ่าเล่าเลยก็ได้
เล่าไปแล้วเล่าไปแล้วครู
เล่าเอง
คือมันเกิดอย่างนี้ครับในสมัยของท่านนบีอาดัมจนกระทั่งถึงท่านนบีนูห์เนี่ยนะครับไม่เคยมีรูปปั้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของโลกอิสลามนะครับและคนในยุคนั้นเนี่ยเป็นคนดีมาตลอดเป็นคนดีมาตลอดไม่มีคนชั่วนะครับก็จะมีคนดีมากหรือดีน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนคนดีมากๆเนี่ยนะครับ
มี มีหรอก
เวลาเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่เวลาคนที่ดีมากๆเนี่ยเราจะรักเขาไหมเราจะคิดถึงเขาเราจะคิดถึงเขาใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าฮะดีษเราจะรู้สึกว่าไม่อยากลืมเขา ทีนี้เนี่ยการที่เรารู้สึกว่าไม่อยากลืมเขาเนี่ยคนในยุคนั้นจึงทำสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือวาดรูป
ยีน
ของคนคนนั้นน่ะวาดรูปลงในกระดาษเนี่ยนะ
แล้วเขาใช้อะไรวาด
ทำรูปหรือว่าครูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้วัสดุชนิดไหนนะแต่ว่าเขาวาดรูปขึ้นมาก่อนสร้างรูปขึ้นมานะครับรูปก็อาจจะมีหลายแบบทั้งรูปวาดแล้วก็รูปปั้นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรูปที่เขาเรียกว่ารูปที่สร้างความประทับใจและทำให้นึกถึงคนตายได้มากที่สุดก็คือรูปปั้นแล้วเขาก็สร้างรูปปั้นขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนที่เขาสร้างรูปปั้นมาแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้บูชาเขาเขาก็เอาไปวางไว้หน้าบ้านนี่แหละนะครับวางไว้ในบ้านเวลานึกถึงหรือเวลาเขาเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นเห็นรูปปั้นเขาก็จะแบบโอ้คนนี้เป็นคนดีในอดีตนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำตัวเหมือนเขานะครับเราจะทำตัวเหมือนเขาเราจะดีเหมือนเขาก็คนในยุคนั้นก็ยังคงทำอิบาดะห์ปกติก็คือโดยมีรูปปั้นรูปนี้เป็นสื่อว่าเขาจะต้องเป็นคนดีเหมือนคนนี้ให้ได้หรือเขาจะต้องเป็นคนดีเหมือนคนนั้นให้ได้เงี้ย
ไม้อะหรือเปล่าไม่เอามาว่า มันไม่มีภาพ
จนกระทั่งว่า รูปปั้นยังอยู่ใช่ไหมแต่คนที่อยู่เนี่ยนะครับมนุษย์คนธรรมดาเนี่ยก็เสียชีวิตลงก็จะเหลือลูกหลานเขาใช่ไหม
อ่า
ลูกหลานเขาเนี่ยชัยฏอนมันก็จะมากระซิบกระซาบว่าชัยฏอนมันจะมากระซิบกระซาบว่าเออเนี่ย
นี่แหละตัวดี
เขาเป็นคนดีนะเขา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 เออเขาเขา
ลืมตาม
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณนะนะครับดังนั้นพวกคุณก็ เขาเรียกอะไรนะ ทำท่าเคารพเขาหน่อยสิคือเคารพเฉยๆนะครับทำเหมือนเคารพแต่ว่าไม่ได้เป็นการบูชานะครับไม่ได้เป็นการบูชาจนกระทั่งว่าเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดอีกแต่ขอสรุปไว้ว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะมากระซิบกระซาบแล้วมันแล้วพอหมดรุ่นนั้นน่ะชัยฏอนมันก็จะมากระซิบกระซาบอีกรุ่นหนึ่งก็จะบอกว่าชัยฏอนมันอดทนมากนะครับมันไม่บังคับที่จะให้คนรุ่นแรกเนี่ยมาเคารพอิบาดะห์คุณเลยมันรอลูกมันรอหลานมันรอเหลนนู่นจนกระทั่งพอถึงเหลนสมมุตินะถึงเหลนเนี่ยชัยฏอนก็จะบอกว่านัวพ่อแกแม่แกทำแบบนี้กันแล้วแกอย่าแกต้องทำให้มากกว่านี้นะครับทำมากจนกระทั่งว่าท้ายที่สุดแล้วเลยเถิดไปจนกระทั่งถึง
ต้องสุดเลย กรอบว่า
กราบไหว้รูปปั้นและนั่นแหละครับคือการกำเนิดรูปปั้นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือในสมัยของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับนั่นคือรูปปั้นเกิดขึ้นครั้งแรก อย่างที่บอกว่ารูปปั้นครั้งแรกเกิดขึ้นเกิดเพราะคนดี ที่ตายไปแล้วและลูกหลานต้องการสร้าง เขาเรียกอะไรนะอนุสาวรีย์ประมาณนั้นนะอ่าพวกอนุสาวรีย์ขึ้นมาแล้วไปตั้งไว้ใจใจใจกลางเมืองแล้วคนเห็นคนก็จะรู้สึกว่าอยากทำดีเหมือนวีรบุรุษคนนั้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปคร่าวๆส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะรู้ในเรื่องราวเรื่องนี้อีกทีนึงนะครับ แต่ว่ามีเรื่องมากกว่านั้นอีก เรื่องที่ทำไม ในอยู่อยู่ในเล่มนี้แหละเรื่องที่ทำไมอยู่ๆแล้วนบีอีซาเนี่ยนะครับจึงกลายเป็นพระเจ้าขึ้นมาในศาสนาของคริสต์ โอ้เรื่องนี้น่าตื่นเต้นมากนะครับน่าตื่นเต้นมาก